บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ ป้าส้มจะพามาดูอีกหนึ่งเทคนิคที่ป้าส้มใช้แล้วได้ผลดีเนาะอยากจะแนะนำต่อค่ะ การทำสวนแบบ เกษตรกรวันหยุดแบบเราเกษตรกร เขาเรียกว่าอะไรมือใหม่ก็ได้เนาะเพราะว่าเราก็ยังความรู้ยัง เป็นความรู้แบบมือใหม่ เนี่ยค่ะ สิ่งที่ป้าส้มอยากนำเสนอคือ นี่ยางรถยนต์ ใช้ได้ดีมากๆ เพราะอะไรรู้ไหมอยากจะพาดูเนี่ย เมื่อเดือนที่แล้วต้นเนี้ยโทรมสุดๆเนี่ยค่ะโทรมแบบนี้เลยเนี่ย แล้วก็โดนหญ้ารุม ป้าส้มก็เลย ไปเอาล้อยางรถยนต์เนี่ย มาสวมไว้ เพราะว่าล้อนี่คือปลูกต้นอื่นแล้วต้นอื่นเขาตายเนาะ ป้าส้มก็เลยเอามาสวมไว้ ปรากฏว่าเนี่ยค่ะ แตกยอดถอดใบดีมากเลย ดูสิ งามเลยอะ่ะ แล้วก็ ดูงามไหมล่ะ งามไหมล่ะ คือไม่ใช่แค่นี้นะ สิ่งที่ได้ก็คือหนึ่งกำจัดหญ้าง่ายเห็นไหม อันนี้หญ้าที่เขาขึ้นอยู่เนี่ยคือเขาขึ้นอยู่ก่อน ที่จะเอายางรถยนต์มาครอบ แต่เราก็กำจัดง่ายคือเรามีพื้นที่จำกัด เราก็ถอนเฉพาะที่อยู่ในยางรถยนต์เนี่ยเนาะ ส่วนที่อยู่ข้างนอกเราก็ไม่เหนื่อยถอน เพราะว่าเรา แรงน้อยไม่สามารถ มีกำลังถอนหญ้าทั้งหมด เราก็ถอนเฉพาะพื้นที่จำกัดที่อยู่ในล้อยางนี้ เนาะ อันนี้เป็นข้อดีที่อยากให้ดูค่ะ เดี๋ยวป้าส้มจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งที่ เป็นสภาพเหมือนกันเมื่อ เดือนที่แล้ว เดี๋ยวไปกันค่ะ นี่เลยค่ะ เนี่ยสภาพนี้เลยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยต้นนี้เขาก็แตกดีนะ แต่ก็ไม่งามสู้ต้นนั้นไม่ได้เห็นไหม คือต้นนี้ไม่มีล้อยางครอบเขาก็จะโดนหญ้าโดนอะไร คลุมไปหมด คือปลูกไว้ข้างกอกล้วยเหมือนกันทั้งสองต้นค่ะ ต้นนี้ดู เหมือนกระโดนรุกราน ต้องดูแล พามาดูแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งตัวอย่าง นี่ค่ะ นี่อีกหนึ่งตัวอย่างที่ ป้าส้มชอบใจมากเลย เอายาง รถยนต์ครอบไว้ ปรากฏว่านี่ไงคะหญ้าที่อยู่ข้างนอกเขาก็เบี่ยงตัวออกมาเนาะเพราะว่าเขา โดนล้อยางสกัดไว้ เนี่ย ก็คือเขาจะอยู่ได้แค่ข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันเข้าไปข้างในเราก็สามารถที่จะจัดการได้เนี่ย ดึงออกถอนออก เดี๋ยวอันนี้เราต้องมาตัดออกเนาะ เพราะว่าเขาอยู่ติดพื้นไม่ค่อยดี เดี๋ยวพาแมลงขึ้นต้นไม้ ต้นนี้งามมากเลยค่ะ ชมพู่ทับทิมจันทร์ จากบ้านสวนพีเจ งามไหมล่ะ นี่ภูมิใจมากเลยเห็นไหม ใช้ล้อยางรถยนต์ช่วยจำกัดพื้นที่ ดูแลหญ้า ดูแลวัชพืชได้เนี่ยค่ะ วัชพืชเขาก็อยู่ขอบนอกแบบนี้ ไม่ถูกรุกราน เราก็ดูแลแต่เฉพาะด้านใน นอกจากดูแลเรื่องวัชพืชแล้วก็คือความชื้นค่ะ ก็คือมีล้อยางรถยนต์อยู่ เขาก็จะช่วยบังแดด ช่วยเก็บความชื้น ต้นไม้ก็ได้ความชื้นอยู่ยาวๆค่ะ แดดไม่เผาความชื้นหายหมดเนาะ งามไหมล่ะ พามาดูแค่นี้ละค่ะ ประโยชน์ของล้อยางรถยนต์ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ